สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมการเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทนะครับรถวีโก้นะครับ อันนี้ก็ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เป็นรถวีโก้นะครับ ก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ เรามารับชมกันนะครับว่าการเปลี่ยนถ่านนะครับ จะเป็นในลักษณะไหนนะครับที่จริงการเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เปลี่ยนไม่ยากให้เพื่อนๆสังเกตดูตรง ลูกกุญแจนะครับ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีตรงช่องเล็กๆอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเราก็หาไขควงแบนนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ แบนๆนิดนึงอันนี้ผมมีไขควงอย่างนี้ลักษณะนี้ เราก็ทำการสอดเข้าไป นี่นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วเพื่อนๆก็ทำการบิดนะครับ บิดไปทางด้านไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ บิดไขควงนะครับ แล้วก็ค่อยๆบิดแงะไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เราก็แค่บิดแค่นั้นเอง อันนี้ก็ออกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาในลักษณะนี้ แล้วก็ตรงฝานี้นะครับ เราก็ใช้ไขควง นะครับ แงะตรงนี้ออกมาอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะเป็นชิ้นในลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สวมอยู่ นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝาครอบอยู่นะครับ ฝาครอบตรงจุดนี้ แล้วก็ ใช้นิ้วนะครับ ดึงขึ้นมาเลยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับ ออกแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นถ่านนะครับ เขาก็จะใส่ไว้อย่างนี้เลยนี่นะครับ อย่างนี้เลย อันนี้นะครับ เราก็ดูเบอร์นะครับ ดูเบอร์ของถ่าน นะครับ ก็จะมี เบอร์ติดอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ CR 2016นะครับ CR 2016นะครับ ก็คือเบอร์นี้ ผมก็จะไปเทียบนะครับซื้อนะครับที่เซเว่นนะครับ เซเว่นมีจำหน่ายนะครับผมมีจำหน่ายเดี๋ยวผมไปเทียบซื้อแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปซื้อที่ เซเว่นนะครับ อันนี้นะครับ CR 2016นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถ่านเดิมนะครับ ก็เบอร์เดียวกัน อันนี้ก็ซื้อมาราคา 45 บาทนะครับ ในเซเว่นนะครับ 45 บาท เดี๋ยวเราก็มาทำการใส่กันเลยนะครับถอดก็ง่ายเปลี่ยนก็ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปร้านนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็หาซื้อง่ายด้วยนะครับ วันนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ราคาก็ไม่แพง 45 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็สวมเข้าไปเลยนะครับ ใส่ก็ใส่ง่ายเราก็วางไปในลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ วางเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ฝาล็อกนะครับ แล้วก็ใส่ฝาล็อก แล้วก็กดเข้าไปเฉยๆนะครับมันก็จะเป็นล็อกเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็วางเข้าไปที่ตัว กุญแจนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตรงฝาครอบนะครับ ฝาครอบก็ สวมเข้าไปแล้วก็กดได้เลยนะครับ นี่นะครับ กดบีบเข้าไปอย่างนี้เลย นี่นะครับ ก็ใช้ได้นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับการเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทรถวีโก้นะครับ